ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์นะคะ หัวข้อที่จะเสวนาวันนี้เนี่ยค่ะพอดีมี บทความบอกว่า เมื่อคนที่ซื่อตรง พบว่าเขาทำผิด เขามีทางเลือกสองทาง ถ้าเขาไม่กล้าที่จะแก้ไข เขาก็จะไม่ใช่คนตรงอีกต่อไป คุณสมบัติพื้นฐานสองข้อแรกของผู้ปฏิบัติ จึงเป็น ความกล้าและความซื่อตรง นะคะ ประเด็นที่เราจะเสวนากันวันนี้ค่ะ คนที่จะปฏิบัติเนี่ยค่ะต้องเป็นคนกล้าและ คนซื่อตรง ทีนี้ ตัวดิฉันเองเนี่ยก็นึกถึงพระเจ้าอชาตศัตรูที่ ตอนแรกท่านก็ไม่ได้รู้ว่าที่พระเทวทัตมีความรู้สึกว่าที่บวชกันเข้ามาเนี่ยคนอื่นก็มี ชาวบ้านที่อุปถากอะไรต่ออะไรแต่พระเทวทัตเนี่ยรู้สึกไม่มีใครอุปถากท่าน ท่านก็เลย จำเป็นที่จะต้องหาใครอุปถากแล้วก็เลยคิดว่า ต้องหาให้เหนือกว่าพวกเจ้าชายอื่นๆและบังเอิญท่านมีอภิญญาที่เป็นโลกียฌานท่านก็เลยทำตัวท่านให้เป็นเด็กเล็กๆแล้วก็เอางูมาพันรอบตัวแล้วก็เหาะมาแล้วก็ หล่นลงไปบนตักของพระเจ้าอชาตศัตรู และพระเจ้าอชาตศัตรูก็หลงไหลได้ปลื้มกับท่านมากก็เลย คบค้ากันแล้วก็ พระเจ้าอชาตศัตรูก็เลยไม่ได้สนใจพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะแล้วก็ไปกันจนกระทั่งพระเจ้า เทวทัตก็อยากจะเป็นใหญ่อยากจะเป็นพระพุทธเจ้าแทน ก็ ยุจนกระทั่งในที่สุดพระเจ้าอชาตศัตรูก็เอา พระเจ้า พิมพิสาร พระราชบิดาไปขังคุกและในที่สุดก็ ให้อดอาหารก็ไม่ตายทำยังไงก็ไม่ตาย ก็เลยให้ ราชบุรุษไปฝานฝ่าเท้าแล้วก็เอาน้ำเกลือ ราดท่านก็ทนพิษบาดแผลไม่ได้ในที่สุดวันที่พระมเหสีของพระเจ้าอชาตศัตรูมีพระประสูติการท่านได้ ลูกชาย ก็พอดีเป็นวันนั้นนะที่พระเจ้าพิมพิสารก็ทนพิษบาดแผลไม่ได้ก็สิ้นพระชน มหาดเล็กสองพวกก็มาเจอกันก็เอ๊ะจะเอาข่าวดีก่อนหรือเอาข่าวร้ายก่อนในที่สุดก็บอกเอาข่าวดีก่อนก็แล้วกันตกลงพวกแรกก็เข้าไปกราบทูลว่าเนี่ยพระมเหสีมีพระประสูติการท่านได้ พระโอรส ความที่คือท่านก็ปลื้มใจอ่ะ ท่านก็นึกถึงบอกตอนที่เราเกิดมานะ พระเจ้าพิมพิสารก็คงดีใจอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่าไปปล่อยพ่อออกจากคุกเถอะ พวกที่มาคอยอยู่ก็บอกว่า ช้าไปเสียแล้วเพราะว่าพระเจ้าพิมพิสารสวรรคตเมื่อคืนนี้เหมือนกัน ท่านก็เลยเสียพระทัย ถ้าเราดูเนี่ยท่านก็ต้องเป็นคนตรงเป็นคนกล้าเพราะว่าพอท่านรู้อย่างนั้นปุ๊บเนี่ยท่านก็ตัดสินใจเลยว่าโอ้การที่ท่านไปคบค้ากับเทวทัตเนี่ยทำให้ท่านทำสิ่งที่มันผิดบาปอย่างเหลือเกินดูสิเอาจนกระทั่งเราทำพ่อตายอ่ะ ท่านก็เลยไปหาชีวโกมารภัจแล้วก็ขอให้ หมอชีวโกมารภัจพาท่านไป เฝ้าพระพุทธเจ้าไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้าคืนนั้นน่ะ แล้วพอไปถึงเนี่ยท่านก็ กราบทูลพระพุทธเจ้าเลยว่าท่านเนี่ยได้ทำความผิดร้ายแรงมากเพราะว่าท่าน คล้ายๆกับว่าไปเชื่อพระเทวทัตไปอะไรต่ออะไรก็เลยทำให้ท่านเนี่ย ก็ได้ ฆ่าพ่อของท่าน ท่านก็ได้สติเสียใจท่านก็มาสารภาพกับพระพุทธเจ้าอะว่าท่านเนี่ยชั่วอย่างคล้ายๆกับว่ามันไม่มีอะไรที่จะชั่วไปกว่านี้อีกแล้วอะ พระพุทธเจ้าก็สรรเสริญว่าการที่เราทำผิดและเราไม่ได้เฉยเมยจนกระทั่งมีคนอื่นพูดกันแล้วก็มากราบทูลให้พระพุทธเจ้าทราบนี่ท่านมาเองและท่านก็บอกเองอย่างตรงไปตรงมาเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีมาก คนเราทำผิดและเราเห็นที่ผิดของเราเราสารภาพผิดแล้วเนี่ย ก็เราก็มีโอกาสที่เราจะเป็นคนดีและเราก็ แก้ไขสิ่งที่ผิด คือคล้ายๆกับว่าพระพุทธเจ้าก็พูดเหมือนอย่างกับว่าท่านเนี่ยไม่ได้ขาดทุนศูนย์กำไรอะไรเลย ไอ้ส่วนที่ผิดมันก็ต้องมีโทษมีอะไรท่านก็รับโทษไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ท่านก็เป็นอิสระชนที่ท่านจะทำคุณงามความดีอะไรขึ้นมาตอนนี้มันก็จะเป็นสมบัติของท่าน และเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าก็เทศอย่างที่ เทศประชาชนทุก คืนอย่างนั้นนะคะท่านก็ฟังฟังฟังทีนี้ความที่ พอท่านฟังเนี่ยใจท่านก็สงบมันก็จะลงรวมอ่ะแต่ทีนี้พอสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันเป็นบาปหนักบาปหนา มันก็เลยผุดขึ้นมาเป็นที่ ตายจริงท่านทำให้พ่อท่านตายตกลงไอ้ใจที่กำลังจะรู้ว่ามันก็กระจุยออกไป พระพุทธเจ้าก็ หยุดไปและเสร็จแล้วเดี๋ยวท่านก็เริ่มต้นใหม่ ถึง3ครั้งนะคะเพราะปกติพระพุทธเจ้าโดยมากท่านเทศน์และท่านก็มีหยุดใช่ไหมคะแล้วบางทีคนบางคนก็ ไม่ได้ต้องครั้งที่2หรือครั้งที่3เนี่ย ทีนี้วันนั้นเนี่ยพระเจ้าอาชาติศัตรูก็ได้แค่ไตรสรณคมคือ พระพุทธเจ้าก็ หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยประชาชนกลับไปหมดแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าก็พูดกับพระอานนท์บอกว่าเนี่ย ถ้าเผื่ออชาตศัตรูไม่ได้ทำอนันตริยกรรมเนี่ยวันนี้เนี่ยที่ท่านเทศเนี่ย พระเจ้าอชาตศัตรูก็จะได้ ตกกระแสเป็นโสดาบัน แต่เพราะความที่มันทำอนันตริยกรรม ก็เลย ก็ยังได้ ไตรสรณคมคือเรียกว่าหลังจากที่ไปตกนรกไปอะไรอะไรอะไรแล้วเนี่ยท่านกลับมาใหม่เนี่ย ท่านก็ ต่อให้มี10เทวทัตมายังไงยังไงท่านก็จะไม่ตกหลุมแล้วเพราะว่าท่านถึงไตรสรณคมแล้วมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของท่านอย่างเที่ยงแท้ถาวร ใช่ไหมและแต่ทีนี้คิดดู เพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกพระอานนท์ว่า พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยเป็นคนฉลาดถ้าไปตกกระแสแล้วเนี่ยใครจะไปรู้ ก็อาจจะได้บรรลุธรรมเป็นอรหันต์ในชาติภพนี้ และแต่เพราะไปทำไม่ดีเข้าก็เลยต้องไปตกนรกแล้วก็ไม่รู้ว่าจะยาวนานแค่ไหน กลับขึ้นมา อาจจะไม่ทันที่พระศรีอานยังมีพระชนชีพอยู่ ถึงจะได้ปฏิบัติ โอกาสที่จะบรรลุธรรมก็อาจจะไม่มีก็ได้คือได้ปฏิบัติเนี่ยแต่ก็ไม่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ใช่ไหม คือทำให้เห็นนะว่าการที่ นั่งได้นั่งได้นั่งไปเถอะนั่งไปเถอะ เพราะฉะนั้น ท่านถึงบอกไงบอกว่า ให้เราระวังไอ้ความประพฤติของเราเนี่ยเป็นต้นว่าเอาเริ่มต้นเราก็ต้องมีศีลเป็นพื้นฐานใช่ไหมเพราะมนุษย์สมบัตินี่คือศีลถ้าเราไม่มีศีลแล้วเรามาปฏิบัติถึงเราจะทำสมาธิยังไงยังไงมันก็อาจจะไม่แน่นหนามั่นคงเดี๋ยวมันก็เผลอไปเดี๋ยวมันก็อะไรไป เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันถึงมีเป็นขั้นตอนเป็นอะไรอะไรอะไรและแต่ทีนี้พอไปตกนรกแล้วเราก็ไม่รู้ว่ากลับมาเนี่ยเราจะทันที่เป็นตอนที่พระพุทธเจ้า ยังมีพระชนชีพอยู่หรือเปล่า เพราะถ้าเผื่ออย่างพวกเราเนี่ยที่เราโชคดีเนี่ยเพราะท่านพระจันทร์มั่นท่านพระจันทร์เสาท่านละพุทธภูมิและท่านก็ปฏิบัติอย่าง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใหญ่โตเหมือนสมัยที่มีพระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่เหมือนเราดูหนัง จอใหญ่นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจอมันเล็กก็จริงแต่ถ้าขยายแล้วเนี่ยรายละเอียดเนี่ยมันก็มีครบถ้วนเราถึงยังมีพระอรหันต์กันได้ ซึ่ง ใน ตำราเนี่ยเขาว่าว่าพอพระพุทธเจ้า ท่านสิ้นพระชนชีพไป1,000 ปีเนี่ยพระอรหันต์ก็จะหมดไป 2,000 ปีอนาคามีก็จะหมดไป 3,000 ปีสกิทาคาก็ไม่มี 4,000 ปีก็จะไม่มีพระ โสดาบันคือเรียกว่าอริยบุคคลจะไม่มีแต่อันนี้มันก็เป็นความเชื่อที่ผิดเพี้ยนไปเพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าตราบใดที่มีคนปฏิบัติธรรม สมควรแก่ธรรมสม่ำเสมออยู่เนี่ยตราบนั้นโลกก็จะไม่ว่างเว้นจากพระอรหันต์ซึ่งเราก็เห็นใช่ไหมคะว่าสมัยเนี้ยสมัยรัตนโกสินทร์เราก็มีพระธาตุ อาจจะไม่มากเท่าสมัยพุทธกาลแต่เราก็มีพระธาตุให้เห็นแล้วเราก็ชื่นใจว่าโอ้ถ้าเราตั้งใจปฏิบัติเนาะเราอย่างน้อยเราก็ปิดอบายภูมิได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ